เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันนั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าห่างหายจากเกมนี้ไปนานพอสมควรนะแต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะมาทำการอัปเดตนะฮะข่าวสารใหม่ของเกม อาร์ โอ เอ็ม ครับเพราะว่ามันมีการปล่อย roadmap ของปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาแล้วครับผมว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมแล้วจะมีอะไรที่ปรับปรุงบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเข้ามาดูที่ฟอรัมของตัว อาร์ โอ เอ็ม Server C เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Roadmap ของปี สองพันยี่สิบสองนั่นเองนะเพื่อนๆก็สามารถไปอ่านในตัวฟอรัมได้เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ผมจะมาสรุปให้แบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างข้อแรกเนี่ยอัปเดตใหม่สำหรับ Guild War นะครับซึ่ง Guild War เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับให้มีเป็นเล่นเป็นแบบซีซั่นซีซั่นไปคือที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็เล่นเอ้ยวันพฤหัสก็ยึดบ้านตีบ้านกันไปวันอาทิตย์ก็มา ดับเบิลยู โอ ซี มาชนกันสี่กิลอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยเขาจะมีการปรับเป็นซีซั่นซีซั่นไปแล้วก็จะมีระบบของการทำพันธมิตรกิลด้วยนะฮะอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูรายละเอียดอีกทีนึงว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยถ้าที่เขาเขียนตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้เล่นนะครับว่าจะมีการปรับปรุงแบบไหนก็เร็วๆนี้อาจจะมีตัวแบบสอบถามอะไรต่างๆเกี่ยวกับ Guild War ให้ผู้เล่น อาร์ เอ็ม Serv C ได้ทำกันนะครับเพราะว่าเหมือนเขาเน้นมากๆเลยครับว่าเออมันจะปรับตามความคิดเห็นจากคนที่เล่นอยู่จริงๆนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยของรางวัลก็จะ ดีกว่าเดิมอีกด้วยนะฮะก็จะมีพวกสัตว์ขี่กิลเนาะมีพาหนะกิลนะฮะแล้วก็อาวุธ god ที่อาจจะอัพขึ้นไปได้อีกหรือว่าจะมีรูปแบบฟังก์ชันใหม่ๆนะครับแล้วก็จะมีรางวัลจัดอันดับตามซีซั่นด้วยก็เรียกง่ายๆว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยอย่างหกหกเนี่ยเออแต่ละซีซั่นก็มีการแข่งขันมีการซ้อมมีการแข่งขันกันที่สูงมากๆนะฮะแต่ Guild War เนี่ยก็คือเหมือนกับเล่นไปเรื่อยเพื่อทำอาวุธ god แข่งกันไปเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่ได้มีการจัด ranking กิลเป็นจริงเป็นจังสักทีแต่ว่ารอบเนี้ยเขาก็จะทำให้มี ranking กิลขึ้นมาเพื่อให้กิลแต่ละกิลเนี่ยได้แข่งขันกันแบบเต็มที่แล้วก็แบบเฮ้ยเพื่อโนหนึ่งของกิลอะไรอย่างเงี้ยเออจะได้เป็นกิลโนหนึ่งเงี้ยก็จะมีความสนุกแล้วก็ท้าทายมากขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ผมมองว่าเอ้ยโอเคที่มันจะอัพแบบนี้แต่สิ่งที่ ผมมองว่ามันควรจะแก้ให้ได้นะครับ คือเรื่องของอาการ lag หรือ delay เวลาที่ guild war แล้วแบบมีหลายๆกิลมากองกันอยู่ที่เดียวกันเนี่ย คือเข้าใจว่ามันทำยากแล้วก็ มันเป็นปัญหามานานมากๆแล้วสำหรับผู้เล่น อาร์ โอ เอ็ม ว่าเวลา war เนี่ยคือแบบ lag บ้างบางทีกด skill ไปแล้วเนี่ย cooldown ไปแล้วแต่ skill ไม่ออกต้องรออีกบาง skill ที่ cooldown นานมากๆนะใครเล่น Blade Dance อาจจะเข้าใจตรงนี้นะครับก็ถ้าเขาแก้เรื่องความ lag ความหน่วงใน Guild War ได้เนี่ยผมว่ามันจะโคตรสนุกเลยนะสำหรับการเล่น จี วี จี นั่นเองนะก็อันนี้ก็เป็น roadmap ที่ทางเกมเขาวางไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ในส่วนของระบบ Guild War นั่นเองนะฮะเรื่องที่สองที่ในปีนี้จะอัปเดตเข้ามานะครับแน่นอนครับว่าอาชีพแรกที่จะเข้ามาใน ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ก็คือ Soul Linker นะครับนะ Soul Linker ก็จะเข้ามาพร้อมกับ patch ใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็อาจจะตามมาด้วยเทควันโดนะครับผมอาจจะมีเทควันโดเข้ามานะซึ่งเทควันโดก็อาจจะเปลี่ยนคลาสสีเป็นพวกแบบ Star Gladiator อะไรพวกนี้นะครับก็รอติดตามแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเทควันโดเนี่ยจะเป็นอาชีพสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาใน Ragnarok Online ก็คือเป็นอาชีพ original ครับอาชีพสุดท้ายจาก อาร์ โอ Classic สมัยก่อนเนี่ย เอาเข้ามาใน อาร์ โอ เอ็ม เนี่ยเป็นอาชีพสุดท้ายละเพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันมีหมดแล้วนะครับครบทุกอาชีพแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูครับว่าเจ้าตัวเทควันโดเนี่ยจะมี skill หน้าตาเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็เหลือแค่สองอาชีพนี้แหละที่จะเข้ามานะครับแล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับคนเล่น อาร์ โอ เอ็ม นะก็จะได้มีอาชีพใหม่ที่ทางเกม อาร์ โอ เอ็ม เนี่ยเป็นผู้พัฒนาออกแบบ skill เองนะฮะเขาใช้ชื่อว่าอ่า Heroic นะฮะเออพัฒนา job ระดับ Heroic นะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น อาชีพใหม่ที่เกมเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วก็เป็นวีรบุรุษในตำนานถ้าเกิดใครได้เห็นตอนที่เขาประกาศแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เห็นว่าเอ้ยมันจะมีพวกอาชีพ Valkyrie อาชีพธานาทอสอะไรแบบนี้ครับอ่าแล้วก็จะมี skill ต่างๆที่เขาออกแบบมาอันนี้ก็ต้องรอติดตามครับว่าสองอาชีพเหล่านี้ มันจะมีความเก่งมันจะมีความแบบติด meta ไหมหรือว่าทำอะไรได้บ้างนะอันนี้อาจจะต้องรอติดตามแต่ทางเกมเขาบอกว่าเฮ้ยภายในปีนี้แหละไอ้สองอาชีพเนี้ยน่าจะต้องมาแน่นอนนะสรุปแล้วก็มาทั้งหมดสี่อาชีพนะมี Soul Linker มี เทควันโดแล้วก็อาชีพ Heroic เนี่ยน่าจะอีกสองอาชีพถ้าตามที่ดูใน trailer นะครับอ่าประมาณนี้นะครับในเรื่องของอาชีพพิเศษนะฮะต่อไปนะฮะคือคอนเทนต์ของการ พี วี อี ครับผมอ่าการสร้างทรัพยากรเพิ่มเติมต่างๆนะซึ่งตรงเนี้ยเขาก็บอกไว้ครับว่าการล่าบอสอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้บอสเกิดบ่อยขึ้นหรืออาจจะทำให้บอสเนี่ยเกิดพร้อมกันหลายตัวนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นครับว่าเกิดพร้อมกันหลายตัวจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนต่างๆให้การล่าบอสเนี่ยมันสนุกขึ้นนะคือทางเกมเนี่ยเขาเข้าใจนะว่าคือเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเราล่าบอสอะสมัยเกมเปิดแรกๆอะเราจะล่าบอสกันเป็นปาร์ตี้สนุกมากนะล่าบอสกันยกกิลแต่ภายหลังเนี่ย หลังๆ เอ็ม วี พี ก็คือไปคนเดียวนะครับเนี่ยนะเมื่อนักผจญภัยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นก็ไม่ต้องการปาร์ตี้ในการล่าบอสมันจึงกลายเป็นเพียงงานอดิเรกสำหรับผู้เล่นระดับท็อปเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเนี่ยคือเกมก็เข้าใจว่าเฮ้ยคือตัวละครมันเก่งขึ้นจนบอสมันบอสมันอ่อนแล้วบอสมัน one hit ได้สบายเนี่ยเขาก็อาจจะมีการปรับให้ กลับไปได้ feeling แบบเดิมๆที่แบบเอ้ยล่าเป็นตี้ล่าแบบพระก็มีความสำคัญอาชีพนู้นนี้ก็จะมีความสำคัญสนุกมากขึ้นอันนี้เขาก็วางแผนไว้ครับว่าจะมีการปรับนั่นเองนะแล้วก็อันนี้เรื่องของ Ancient Gear ก็อันนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วก็คือพวกดันโคโมโดนะฮะก็ทำให้แบบผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยหาของได้ง่ายขึ้นนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับ พี วี อี หลักๆก็คือเรื่อง dungeon กับเรื่องบอสนี่แหละที่ที่หลายๆคนแบบโฟกัสเป็นพิเศษว่าเฮ้ยมันจะมันจะเป็นในรูปแบบไหนต่อไปนั่นเองนะฮะต่อมาข้อที่สี่นะกลับสู่จุดเริ่มต้นให้ผู้เล่นค้นพบความรักครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งข้อนี้เนี่ยผมอ่านแล้วสรุปคร่าวๆนะก็คือสำหรับสายที่แบบชอบถ่ายรูปฮะเพราะว่าเกม อาร์ โอ เอ็ม เนี่ยคือแฟชั่นอะไรต่างๆก็น่ารักสถานที่ต่างๆ emoticon ที่ตัวละครแสดงท่าทางออกมาเนี่ยคือเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันดูแบบเออดูน่ารักดูแบบเอาไปลงเฟซอวดเพื่อนอะไรได้นะครับแล้วก็ผมเห็นมีหลายๆคนก็เป็นสายถ่ายรูปเหมือนกันไม่ได้แบบสนใจว่าตัวเองจะเก่งไหมแต่ว่าชุดต้องปังไว้ก่อนถ่ายรูปให้มันเฟี้ยวไว้ก่อนนะซึ่งเขาก็จะปรับตรงนี้ให้แบบมีแบบเป็นอควาเรียมนะครับเป็นสถานที่นัดพบแล้วก็สามารถที่จะแบบ นั่งดูทะเลอะไรได้นะครับดูฝูงปลามีความละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเหมาะกับสายถ่ายรูปแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการความเก่งของตัวละครแต่อย่างใดนะครับก็สำหรับสายถ่ายรูปสายแฟชั่นโดยเฉพาะเลยนะฮะ และข้อสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้บอกว่ามีสี่อาชีพใช่ไหมอ่ามี Soul Link เทควันโดแล้วก็อาชีพ Heroic สองแต่ว่าข้อสุดท้ายเนี่ยจะมี collab ใหม่เข้ามาในอนาคตนะซึ่งใครที่ได้ดู trailer ตอนเดือนธันวาคมครับที่ทางพี่จีนเขาประกาศเนี่ยก็คือจะมี collab ใหม่เข้ามาในปีนี้อย่างแน่นอนสองอาชีพนะซึ่งเป็น collab ของ Monk แล้วก็ Gunslinger ครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองเดากันดูแล้วกันนะครับว่า สองอาชีพนี้ มันควรจะเป็นการ์ตูนเรื่องไหนอย่าง Monk เนี่ยก็มีหลายๆคนเดาว่าเป็นแบบ One Punch Man หรือเปล่านะฮะ Gunslinger อาชีพปืนก็อ่ะลองเดากันดูว่ามันจะเป็นอาชีพไหนประมาณไหนนะนี่ก็คือเป็นเหมือนกับ roadmap คร่าวๆของปี สองพันยี่สิบสอง ครับว่า อาร์ โอ เอ็ม เนี่ยจะมีอัปเดตอะไรบ้างนั่นเองนะเป็นแบบกว้างๆเลยนะก็คงจะทยอยทยอยปล่อย patch มาภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นั่นเองนะและแน่นอนครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องมีพวกแผนที่ใหม่ๆบอสใหม่ๆเข้ามาตาม patch ปกติอย่างแน่นอนนะฮะโอเคฮะคลิปนี้ก็ถือว่ามา เรียกว่ามาอัปเดตข่าวสารใหญ่ของ อาร์ โอ เอ็ม แล้วกันนะครับว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างนั่นเองนะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ